และขอเสียงกรี๊ดดังๆนะครับให้กับ 10 ตัวแทนครับเด็กฝึกจากรายการ Chuang Asia
เย้
สวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห สวัสดีนะครับโอ้โหน่ารักสดใสทุกคนเลยเดี๋ยวขออนุญาตขยับถอยหลังคนละ 2 ก้าว
เดินไกลหน่อยเดินไกลหน่อย อ่ะ ขยับถอยหลังสักนิดนึง ต้อง step backward นะคะทุกคน
โอ้ โห
step backward นะคะ
ครับผม
คนไทยขยับแล้วนะคะ
ฮะฮะ โอ้น่ารักมากน่ารักมากอ่ะ
โอเค step backward นะจ๊ะเดี๋ยวเรามีคนล่ามคนสวยของเราด้วย
ครับผมต้อนรับคุณป่านด้วยนะคร
คุณป่านนะคะเดี๋ยวคุณป่านจะอยู่ตรงนี้นะคะ
ับ ครับผม
มาเดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัว
แนะนำตัว ได้เลย
มาลุย
เริ่มจากฝั่งไหนก่อนดี
เริ่มจาก ตรงไหนก็ดี
ด้านนี้ก่อนเลยใช่ไหมครับ
เอา
สวัสดีค่ะ
เอ้ย
อาจิงนะคะ
เย้
你好，我叫阿金，请多多关照吧。Hi everyone, I'm Ajing from Thailand.
เย้
มีแบบว่า ไปต่อ
大家好，我是乔宇，สวัสดีค่ะ
ครับ
乔宇นะคะ 祝大家新年快乐， Happy New Year！สวัสดีค่ะ Hello，大家好，我是田轩宁，很高兴和大家在这里见面，祝大家新年快乐。
ให้คุณปาดแปลด้วยให้คุณแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง wait a minute นะคะ
สวัสดีค่ะฉันเถียนเชื่อนิงค่ะยินดีมากๆที่ได้เจอกับทุกคนในวันนี้ที่นี่แล้วก็ขอให้ทุกคน สุขสันต์วันตรุษจีนและก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ
เอออ่ะ next
อ่ะคนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ Hello everyone โนโตนะคะ I'm from South Korea รักหนูเยอะๆนะคะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone, I'm Mylene. I'm from Thailand. 请多多支持我，新年快乐 Happy New Year ค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะทุกคนยีนค่ะ Hello everyone, my name is Jean. I'm from Thailand. 请多多支持我吧，多多爱我，爱你们 Hi everyone, I'm Emma. มาจากจีนค่ะ祝大家新年快乐，在新的一年里天天开心，心想事成。Vote Emma，悠悠对นะคะ
<laughs> น่ารัก
สวัสดีค่ะ หนูเอมม่าค่ะ มาจากจีนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันตรุษจีนค่ะ แล้วก็คิดอะไรก็สมดังปรารถนา ขอให้ enjoy กับโชว์นะคะ
อืม อ่ะคนต่อมาครับ
Next
大家好，我是王科，มาจากประเทศจีนค่ะ เอ็นดูหนูด้วยนะคะ
เอ็นดูหนูด้วยนะคะ
ดูหนูด้วยนะคะชัดมาก
อ๋อน่ารัก
สวัสดีค่ะ Hello，大家好，我是袁科，祝大家新春快乐，龙年行大运。ฝาก科科ดาราสาวไว้ในใจพี่ๆด้วยนะคะ
พูดเตรียมมาอย่างดีนะคะอ่ะต่อเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินจ้า
ได้ยินไหมครับ
大家好，我是 Jasmine，我来自中，哎，泰国人。
<laughs>
พี่ๆนั่งแต่ข้างล่างไม่มาอยากนั่งในใจหนูบ้างเหรอคะ
อ่า
น่ารักเนาะพี่อาร์ตอ้าวแนะนำตัว
คุณจะดีเหรอฮะ
สวัสดีครับ
<laughs> อย่าเลยฮะโอ้แต่น้องๆน่ารักมากเลยทั้ง
ไป
10 คนเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นถามถึงเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่
ใช่ใช่ใช่
คือเพลงที่มีชื่อว่าอะไรฮะ
อ่ะ
เป็นเพลง Summer Dream นะคะ เป็นเพลง theme song ของ Chuang Asia ค่ะ เป็นเพลงที่แบบว่าเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กฝึกทั้งหลายนะคะ เป็นเปรียบความฝันความ
She move a little bit to left, but teacher Nene is like, "Oh, you're doing well, you're very good. Don't worry, you're very well." Yeah, like love like all the mentors together, they give us really good suggestions so we can improve a lot as idol. Yes.
โอเค มาแปลให้ก็ได้นะคะ <laughs> มาก็คือเมื่อกี้ที่บอกไปเนาะต้องบอกว่า mentor แต่ละคนต่างกัน อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นพี่เตนอย่างเงี้ยพี่เตนจะเป็นคนที่detail รายละเอียดมากๆ เช่นเธอเถิบซ้ายหน่อยสิเธอศีรษะลงอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็จะเป็น detail
เป๊ะเป๊ะใช่ไหม
อะไรประมาณเนี้ยเออที่น้องบอกนะคะทีนี้ข้อต่อไปเราก็อยากจะสัมภาษณ์น้องๆที่อาจจะไม่ใช่คนไทย
ครับผม อืม
เนื่องจากว่าเขาเนี่ยก็ต้องมาที่ประเทศไทยที่ไม่ใช่ประเทศบ้านเกิดเขา
อ๋อ
เราเลยอยากถามว่ามาที่ประเทศไทยเป็นยังไงบ้างตอนนี้กำลังทักทายแฟนๆแบบเต็มที่มาก
ครับผม
大家这一次来泰国这边参加创造营节目，有什么想要分享的？对泰国的感受，泰国人、泰国粉丝都可以讲。谁先来呢？谁先来？
Like I really like the Thai music because it's kind of like have some happy sense, and every time I hear Thai music, like when they play it in the dome, I feel so energetic and I feel like I wanted to dance, I wanted to sing, I wanted to perform. Yeah.
อ่า เขาชอบฟังเพลงไทย
อืม
เราจะมาแบบรำอะไรให้เขาดูกันหน่อยไหมด้วยความเป็นแฟนของเราแบบมามาตื้อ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 อะไรอย่างเงี้ยสามช่ากันสักหน่อยไหม
ครับผม
เขาบอกว่าเพลงไทยมันทำไมมัน energetic ใช่ป่ะมันฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันมีพลัง ทุกคนเราต้องแสดงพลังไทยค่ะ
ครับ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เออ แม่จอยกันใหญ่เลยสนุกกันใหญ่เลย
เขากำลังจะดึงดาวเขากำลังจะดึงดาว
โอเค
ตรงนี้เลย
อ๋อชอบฟังเพลงไทย
มีอีกไหมมีคนอื่นอีกไหม
ขออีกสักคนหนึ่งสักคนหนึ่ง
เอ็มมา想说吗？
I want to say I really love the mango smoothie here because every time I come to Thailand, I'm like maybe for working and I'll come here to buy mango shake and come here buy many, many mango shake. I really love here. And the fruit here is really good. I just love eating everything. <laughs>
พูดถึงเรื่องของกินนั่นเองนะคะน้องกำลังพูดถึงเรื่องของกินนะคะ
ครับผม
Bubble tea milk
Mango.
ออก mango ได้ยินว่า bubble นะคะก็นึกว่าเอ๊ะที่จีนเขาไม่มีขายเหรอ bubble tea นะคะชอบกินมะม่วง
มะม่วง
อ๋อ the sweetness of the mango, you like it, right?
Yeah.
So you love to eat. I love to eat, eat, eat. That is you. <laughs> น่ารักมาก But you still slim. Why? Any tricks?
Only milk, only like mango smoothie, not like Coca-Cola or something.
อ่าโอเค ได้เขามีวินัยของเขาอยู่อะเนาะ
ครับผม
อ่ะมีอีกสักคนหนึงไหมเกาหลีเกาหลีได้ไหมเกาหลี
อีกสักท่านหนึ่งอีกสักท่านหนึ่ง Korea Korea
อ่ะ Korea Korea
Korea
มะม่วงไทยอร่อยมาก
มะม่วงไทยอร่อยมากใช่ไหมอืม
อากาศก็ดี
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะฮะ
อากาศก็ดีมาก
อ๋ออากาศก็ดีมาก อากาศก็ดีมาก
ลุยค่ะพี่ชาย
ครับ อากาศดีจริงๆใช่ไหมฮะ เขาน่าจะชอบแบบนี้เขาน่าจะชอบแบบนี้โอเคเนาะ
อากาศก็ดี
ก็ดีจริงก็ดีจริง
ก็ดี
เออบอกเลย
มาต่อไป
ครับผม
ทีนี้ให้เดี๋ยวฝากรายการหน่อย
เดี๋ยวเราเป็นตัวแทนก็ได้เป็นตัวแทนก็ได้
ได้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 
ตอนนี้ถึง EP เท่าไหร่ยังไงบ้างแล้วนะเอออยากรู้
อ่ะ อ่ะเป็นตัวแทน ได้
อันนี้จริงๆ หนูก็ให้เพื่อนๆ เตรียมกันมาคนละหนึ่งประโยคนะคะ
อ๋อเหรอเอาไปเตรียมมาไปเตรียมมา
เริ่มจากน้องปาไทยแลนด์ทุกวันเสาร์
Chuang Asia
ทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์โอเค
ตัวนี้
ครับ
ทีวีวีเชอร์เวลา3 ทุ่มครึ่ง
อีกที
เวลา3 ทุ่มครึ่งโอเคครับ
ที่วัน31เท่านั้น
ที่วัน 31 เท่านั้น
ถูก
หนูอยู่นี่อยู่หนูได้ยิน
ครับ
อะไรกันต่อ
And uncut version เวลา4 ทุ่ม
เวลา4 ทุ่มเวลา4 ทุ่ม
ก่อนหน้านั้นเราอยู่ก่อนหน้านั้น
แบบ uncut version
Uncut
อ๋อ uncut Uncut อะ
Uncut version.
uncut
อ๋อ uncut version ลง uncut version หัวตายแล้ว
อ่ะต่อ
ครับ
next
ที่ WeTV เท่านั้น
ที่ WeTV เท่านั้น
โอเค
ก็คือถ้าจะเป็น uncut version ก่อน4 ทุ่มต้อง WeTV
WeTV เท่านั้นโอเค
ดูพวกเรากันเยอะๆนะคะ
ดูพวกเรากันเยอะๆนะคะโอเคครับ
ส่วนน้องๆคนไทยล่ะสี่คน
ย้ำกันอีกรอบนะคะ ก็คือรายการ Chuang Asia ไทยแลนด์ทุกวันเสาร์ค่ะ
เวลา3 ทุ่มครึ่งนะคะ ที่ช่องวัน31นะคะ และแบบ uncut version นะคะ เวลา4 ทุ่มที่ WeTV เท่านั้นค่ะ
โอ้โห
คืนนี้นะคะเป็น EP ที่ 2 แล้วมีใครได้ดู EP ที่ 1 แล้วบ้างคะ
เอ๊ะโอ้โหแฟนๆ
เยอะแยะมากเลยคืนนี้อย่าลืมกลับไปดู EP ที่ 2 นะคะ แล้วก็ระหว่างที่รายการ on air เนี่ยพวกเราเด็กฝึกทั้ง 70 กว่าคนเนี่ยนะคะ ก็ฝึกซ้อมกันนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับ
อย่าลืมให้กำลังใจเราแล้วก็โหวตให้เราได้ที่ WeTV ที่เดียวเท่านั้นนะคะ
โอเค
เลิศมากอ่ะ เราอยากให้น้องๆแบบ pose สักหนึ่งท่าให้แฟนๆ
ให้ทุกคนได้เก็บภาพ
สักหน่อย
ได้เก็บภาพกันมาทิ้งท้ายทิ้งท้ายกัน หน่อย
Could you please like pose one pose to let your fans อ่ะค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ยกขาค้างไว้ยกขาค้างไว้เออ remain staring staring remain remain อ่ะยกขาด้วยเออ
เออนะฮะ
อ่ะยกขาไว้ยกขาไว้
น่ารักของคุณแกงน้องเออ
แต่
ฝึกกล้ามเนื้อเหรอ
แต่เขายืนได้นะ
เออ
แต่เขายืนได้ โอเค วันนี้ทุกคนสนุกมากน้องน่ารักมาก
น่ารักมาก
ติดตามน้องๆได้
เป็นกำลังใจกับน้องๆกันด้วย
ถูกต้องนะคะ วันนี้กับรายการ Chuang Asia
เย้ขอบคุณน้องๆทั้ง10คนด้วยนะสำหรับตัวแทนนะครับ
ขอบคุณคุณปากด้วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.